สวัสดีครับพบกับพี่เล็กสายดันตามเช่นเคยครับอันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ หน้างาน ลอกคอนกรีต ลอกลอกข้างคอนกรีตเพื่อทำร่องน้ำนะครับ นี่ครับ เราขุดไปประมาณแปดสิบเซน พอดีกับปากตักเลยครับ เพราะแบบท่อเขาห้าสิบเซนมันจะได้ตั้งแบบง่ายครับ อันนี้เหลือประมาณ สองถึงสาม เมตรก็เสร็จแล้วครับ เป็นงานเหมานะครับ ตกอันนี้น่าจะผ่านไปแล้วสองชั่วโมงครึ่งครับจะเสร็จแล้ว เหมาไป สี่พันห้าร้อย ครับ ก็ถือว่าหมูอยู่ครับไม่ไม่นะ ค่าน้ำมันก็ประมาณพันหนึ่งนี่แหละครับทั้งรถขนทั้งรถแมคโคร น่าจะโอเคนะครับ ที่แรกคิดว่าแต่จะยากก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ว่านี่ทั้งท่อน้ำทั้งสายไฟครับนี่ ขุดมาทางรั้วเขาแล้วก็ทำงานได้โอเคครับรุ่นแคทเจ็ดสิบ ผ่านอยู่ครับ ร้อยเจ็ดเมตร สนใจติดต่อมาได้นะครับทีมงานพี่เล็กสายดันครับ ดินดินกองอยู่เต็มเลยเขาจะให้ตักไปขายอยู่แต่มันน่าจะตักยากครับเพราะมีชาวบ้านอยากได้อยู่ มันเป็นหน้าดินแบบเราใช้ปลูกอะไรก็ได้นะครับมันปลูกขึ้นอยู่ นี่ครับ เกือบใกล้ความจริงแล้วนะครับ พังเลย ช่วงถ้าหน้างานน้อยๆอย่างนี้เรากินชั่วโมงก็จะไม่ค่อยคุ้มครับเราเลือกเหมาดีกว่า แต่ถ้ามันงานยาวสองสามวันนี่คือเรากินชั่วโมงได้อยู่ครับ ส่วนมากลักษณะหน้างานแบบนิดๆหน่อยๆอย่างนี้จะตีเป็นเหมาจะคุ้มกว่าครับคุ้มกว่าเป็นชั่วโมง เพราะอันนี้มันก็ไม่ถึงสามชั่วโมงหรอกครับตีไป แต่เราเหมาเลย รวมค่ารถค่าขนย้ายค่าอะไรก็ได้ ระยะทางมาหน้างานก็สามกิโลครับที่มา นี่ครับ ขุดเสะล่างข้องคอนกรีตครับไม่ไม่แตกครับ ฝีมือครับ เจ้าของขับเองครับพี่เล็กสายดัน ดันทุรัง <laughs> สุดแค่รั้วบ้านหลังนี้เลยครับ เพราะว่าหลังจากนั้นไปก็เป็นเสาไฟฟ้ากับคานรั้วเขาถ้า ขุดไปต่อก็พังเสียหายละเป็นแสนเลยครับ รับงานแค่ถึงนี่แหละครับร่องน้ำโครงการเขาถึงนี่ครับ ไม่ได้เร่งมากครับเครื่องกินแบบนิ่มๆกินเบาเลยครับเดินเบาเลย ความลึกนี้ก็ไม่ต่ำกว่าหกสิบเซนครับประมาณหกสิบเจ็ดสิบเซนตลอดแนวครับ ถ่ายมาเลย เดี๋ยวผมจะลองวัดดู ว่าผมวัดไล่ระดับมาเลย นี่อยู่ประมาณหก หกสิบห้าหกสิบห้า โอเคครับได้ครับ เพราะที่คุยงานกันไว้ลึกหกสิบ หกสิบห้าเจ็ดสิบก็ประมาณนี้ครับ เฉลี่ยไป เสร็จ นี่ครับจบก็จะขุดตรงนี้แหละครับ จบแล้วครับงานนี้ สำหรับ ขุดร่องท่อระบายน้ำในหมู่บ้านในชุมชนครับ สนใจ ติดต่อได้นะครับจะลืมฝาก ติดตาม ให้กับช่องพี่เล็กสายดันด้วยครับ พอดีหัดพูดครับพูดไม่ค่อยเก่งครับแต่พูดไม่หยุด ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ